สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องหนูนาปัญญาฟาร์มนะครับ ก็ เป็นวันหยุดนะครับของผมนะครับ ซึ่งผมทำงานประจำ นะครับ แล้วก็ วันนี้ก็จะเป็นวันที่ 11 นะครับธันวาคม 2563 นะครับ ก็วันนี้ก็อยู่ฟาร์มครับ แล้วก็ มาจัดระบบเรื่อง เช็คหนูแต่ละบ่อนะครับ แต่ละบ่อว่า ท้องไหมนะครับ ผสมพันธุ์วันที่เท่าไหร่นะครับ เดือนเท่าไหร่นะครับเนาะเราจะได้รู้ว่า หนูเราเนี่ยจะตั้งท้องหรือยังนะครับ หรือว่า มันยังไม่ผสมพันธุ์กันนะครับ เราก็จะจับตัวผู้ตัวเมียนะครับ สลับกันนะครับ เพื่อ ให้ติดลูกนะครับเนาะ วันนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดคุยกับ พี่น้องนะครับ ที่เลี้ยงหนูนานะครับ แล้วก็ ท่านมือใหม่นะครับ หรืออาจจะ ยังไม่ได้เลี้ยงหนูนาก็ดีนะครับ หรือเริ่มแล้วก็ดี หรือเลี้ยงอยู่แล้วก็ดีนะครับ ในการเจอปัญหาคำถาม สุดฮิตนะครับสำหรับของผม นะครับ เจอคำถาม มากที่สุดนะครับ เจอคำถามมากที่สุด ก็จะเป็น เลี้ยงหนูแล้วจะไปขายที่ไหนนะครับ เลี้ยงหนูแล้วจะไปขายที่ไหน ผมก็เลยจะให้คำตอบว่าหนึ่งนะครับ เราต้องเลี้ยงให้ได้ก่อนครับ เลี้ยงให้ได้นะครับ แล้วก็เลี้ยงให้เป็นนะครับ แล้วก็ทฤษฎีนะครับกับปฏิบัตินะครับ ต้องอยู่ควบคู่กันไปนะครับ อย่างเช่นนะครับก็ ทางผู้ชมทางบ้านนะครับกำลังรับชมอยู่ตอนนี้นะครับ ก็อาจจะเป็น ทฤษฎีนะครับสำหรับทางผมนะครับทฤษฎีสำหรับฟาร์มต่างๆนะครับ แต่ปฏิบัติเนี่ยเราก็มาทำด้วยตัวเอง แต่บางทีมันก็อาจจะ ทำไปแล้วมันอาจจะไม่ได้อย่างที่ทฤษฎีก็ได้นะครับ มันก็อยู่ที่ตัวเรานะครับจะปฏิบัตินะครับ มันอย่างนี้ไม่ได้นะครับ อย่างงุ้นไม่ได้นะครับ มันก็ ต้องให้เข้ากับตัวเองนะครับเนาะ ต้องเข้าให้ตัวเองนะครับ ต้องใส่ใจนะครับในการเลี้ยงหนูนาก็คือ เราเลี้ยงแล้วเราต้องศึกษาด้วยนะครับ เราฟังจากคนอื่นบอกมาแล้วนะครับเราลองมาทำดูนะครับ มันได้ผลหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ได้ผลเราก็ต้องปรับเปลี่ยนนะครับ ใช้ทางอื่น ยังไงก็ได้นะครับ แต่จุดมุ่งหมายเดียวกันอยู่แล้วนะครับ คือเราต้อง สร้างรายได้ไม่ว่ารายได้เสริมรายได้หลักนะครับ หรือเลี้ยงไว้ดูเล่นอะไรต่างๆนะครับ มันก็เลี้ยงหนูยังไงให้ผลสำเร็จนะครับ ผมจะบอกเลยว่าคือต้องผลิตลูกให้ได้นะครับ ทำยังไงก็ได้นะครับ ให้หนูผสมพันธุ์กันออกลูกดี นะครับแค่นี้นะครับตอบโจทย์ได้นะครับ ไม่ว่าตัวเล็กตัวใหญ่ก็ช่างนะครับ ขอให้ออกลูกดีอย่างเดียวนะครับถ้าออกลูกได้นะครับทำออกลูกได้นะครับเราก็สามารถ <coughs> ไปต่อยอดได้ นะครับเนาะเพราะว่า ยังไงอ่ะ ถ้าเราเลี้ยงไม่ได้ลูก เราก็เลี้ยงค่าอาหารหมดเป็นวันนะครับ แต่ถ้าเราเลี้ยงได้ลูกเนี่ยเราสามารถจะไปขยายพันธุ์ต่อเองได้นะ ขยายบ่อนะครับ ขยายที่อะไรที่จะเลี้ยงหนูนานะครับก็ ถ้าออกลูกเยอะๆเนี่ยเราอยากจะขายเราก็ขายได้นะครับแต่ถ้า หนูไม่ออกลูกนะเราไม่รู้จะเอาอะไรไปขายนะครับ พูดถึง การที่เลี้ยงหนูนาที่ผมเจอคือหนึ่งที่เลี้ยงแล้วไปขายไหนนะครับผมจะบอกก่อนเลยว่านะครับสำหรับมือใหม่เนาะ ก็ ผลิตลูกให้ได้ก่อนนะครับผลิตลูกให้ได้ก่อนนะครับ <coughs> แล้วก็ตลาดก็ เริ่มจากชุมชนนะครับเริ่มจาก Facebook นะครับตามเพจตาม YouTube อะไรเนี่ยที่เราจะทำได้นะครับ แล้วก็ บอกให้ลูกค้านะครับลูกค้ารู้ว่าที่เขาสนใจที่อยากจะกินหนูเราอะไรประมาณนี้หรืออยากจะได้พ่อแม่พันธุ์ไปเลี้ยงต่อนะครับ มันจะเป็นขั้นตอนที่ เราเลี้ยงหนูด้วยนะครับแล้วก็ทำการตลาดไปด้วยนะครับ อันนี้จะบอกเลยครับต้องขึ้นอยู่ที่ตัวบุคคลนะครับขึ้นอยู่ที่ตัวบุคคลนะครับ กรณีที่ เราเลี้ยงหนูเนี่ย เราเลี้ยงอยู่ที่บ้านแล้วเราไม่ติดป้ายหน้าบ้านหรือว่า ไม่ทำเป็นฟาร์มขึ้นมาหรือว่า ไม่ได้เล่น Facebook ไม่เล่นอะไรเนี่ยครับมันจะเป็นประเด็นสำคัญที่ คนอื่นไม่รู้นะครับ คือคนที่สนใจที่อยากจะซื้อหนูไปรับทานหรือซื้อพ่อแม่พันธุ์นะครับ เขาก็ไม่รู้ว่าท่านเลี้ยงอยู่นั่นเองนะครับแต่ท่านทำตลาดด้วยนะครับอย่าง ท่านเล่นไม่เป็นนะครับก็อาศัยลูกหลานนี่แหละนะครับเนาะโพสต์นะครับหรือทำคลิปอะไรต่างๆนะครับใช้อาศัยลูกหลานที่มี Facebook นะครับไม่ว่าลูกพี่น้องอะไรเงี้ยฮะก็ลองทำดูเนาะ มันอาจจะเป็นลมๆแล้งๆแต่ลองทำดูนะครับผมเชื่อว่า นะครับคุณต้องขายได้แน่นะครับแต่ถ้า ไม่ทำการตลาดเลยนะครับเลี้ยงอย่างเดียวนะครับ ไม่โฆษณานะครับไม่ให้คนอื่นรู้นะครับมันก็ผมบอกได้ครับไม่มีทางสำเร็จนะครับไม่มีทางสำเร็จหรือว่าไม่มีทางได้รายได้นะครับเนาะ แต่เลี้ยงหนูนามันก็ไม่ได้รวยอะไรครับมันก็ พออยู่พอกินนะครับตามวิถีนะครับชีวิตบ้านๆพอเพียงนะครับเพราะว่า ในการเลี้ยงหนูเนี่ยมันใช้พื้นที่ที่ไม่เยอะนะครับใช้พื้นที่ที่ไม่เยอะ นะครับ ใช้พื้นที่ที่น้อย บางทีก็อยู่ในร่มนะครับเราก็ไม่ได้ตากแดดนะครับไม่เหมือนทำนาเนาะทำนาต้องใช้พื้นที่เยอะนะครับอยากได้เยอะก็ พื้นที่ต้องเยอะขึ้นไปนะครับแต่เลี้ยงหนูเนี่ย เราสามารถขยับขยายขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ มันไปเรื่อยๆนะครับมันไม่ใช่ว่าเราจะลงทีเดียวแล้วจะได้เหมือนคนที่เขาเคยทำมาก่อนนะครับ เราก็ต้องไปสอดส่องดูเขานะครับว่าเขามีวิธีขายยังไง เขามีวิธีขายยังไงการตลาดของเขานะครับมีวิธีทำยังไงนะครับในการตลาดของเขาแต่นี้ผมก็จะแนะนำคือหนึ่ง อย่างที่ฟาร์มเลี้ยงหนูนะครับสำหรับมือใหม่นะครับเนาะ ก็คือ เลี้ยงให้ได้ นะครับเลี้ยงให้ได้เลี้ยงให้เป็น นะครับศึกษาให้ดี นะครับทฤษฎีกับปฏิบัตินะครับต้องไปด้วยกันนะครับ ถ้าเลี้ยงแบบนี้ไม่เข้ากับตัวเองนะครับเราลองเปลี่ยนใหม่ เลี้ยงหนูนะครับไม่ว่าระบบน้ำไม่ว่าระบบบ่อนะครับมันมีข้อดีข้อเสีย แตกต่างกันไปนะครับมันไม่ใช่ว่ามันจะดีไปทั้งหมดไม่ใช่นะครับก็อยู่ที่เรานะครับอยู่ที่เรานะครับอยู่ที่คนที่อยากจะเลี้ยงอ่ะผมชอบ เลี้ยงแบบแก้วอ่ะนะครับผมชอบแบบเนี้ยผมจะทำแบบเนี้ยมันได้หมดมันได้หมดนะครับ เพราะว่าแบบแก้วมันลงทุนไม่สูงนะครับหรือเป็นถังนะครับแล้วแต่ตัวเองนะครับหรือว่าจะเลี้ยงแบบระบบ 100% อย่างผมก็เลี้ยงระบบน้ำ 100% นะครับคือ1เราไม่ต้องเหนื่อยนะครับไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องเดินเติมหรือขวดคว่ำข้างนอกนะครับขวดคว่ำข้างนอกข้างในจะเป็นข้องอก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นหัวก๊อกน้ำหมูก็ได้นะครับมันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับก็อยู่ที่นะครับคนชอบ ในการเลี้ยงหนูนามากกว่าว่าคุณจะเลี้ยงแบบไหนอะไรยังไงนะครับจัดเรื่องระบบน้ำระบบอะไรก็คือให้เข้ากับตัวเองนะครับอันนี้ผมก็ได้สอบถามนะครับจาก คนที่เลี้ยงหนูหลายๆท่านนะครับบางคนบอกระบบน้ำดีดีกว่าผมชอบแบบนี้บางคนบอกผมชอบแบบนี้ผมชอบอาหารแบบนี้ผมชอบทำแบบนี้นะครับกลางแจ้งหรือโรงเรือนนะครับได้หมดนะครับมันไม่มีว่า ต้องเลี้ยงแบบนี้นะแบบนี้นะไม่ใช่นะครับเราต้องดูกับตัวเองด้วยบางที หนูอย่างเช่นนะครับหนูไม่ผสมพันธุ์พี่ทำยังไงนะครับอาบน้ำนะครับอาบน้ำก็แล้วนะครับ อาบน้ำก็แล้วนะครับเปลี่ยนพ่อแม่พันธุ์ก็แล้วนะครับ ทำแบบไหนก็แล้วนะครับอันนี้มันก็ขึ้นอยู่ที่ตัวหนูด้วยนะครับขึ้นอยู่ที่ตัวหนูด้วยนะครับบางทีหนูอ้วนเกินไปนะครับบางทีทับให้ตายก็ไม่ออกลูกนะครับแต่บางตัวก็ออกลูกแต่ออกลูกน้อยเพราะว่ามันมีไขมันอยู่ในท้องเยอะนะครับเข้าไปแทรกอยู่นะครับก็ วันนี้ผมก็ มาพูดคุยนะครับให้ความรู้นะครับสำหรับ ผู้ที่เลี้ยงหนูนาเนาะ ก็ ผมไม่อยากให้ ท่านที่ลงทุนไปแล้วนะครับจากเลิกเลี้ยงอะไรเงี้ยเนาะ มันก็มีหลายฟาร์มนะครับแต่มันก็ไม่ได้ ขายดีอะไรมากมายนะครับมันก็อยู่ได้นะครับเนาะ มันก็อยู่ที่ เราเลี้ยงนะครับเราจัดแบบไหนนะครับถ้าจัดระบบแบบ 100% นะครับมันก็จะไม่เหนื่อยนะครับแต่ถ้ามีเวลานะครับโอเคครับลงทุนไม่เยอะนะครับ เนาะวันนี้ก็มาพูดคุยนะครับ ผมเจอเรื่องคำถามก็ อย่างที่ว่านะครับเลี้ยงหนูแล้วจะไปขายไหน <laughs> นะครับ แล้วก็ประเด็นเรื่องเกี่ยวกับการเลี้ยงหนูนี่เนี่ยก็คือเกี่ยวกับทำไงให้หนูออกลูกนะครับ มันก็ขึ้นอยู่ที่เราด้วยว่าเราจะใส่ใจ มากน้อยแค่ไหนนะครับ ไม่ใช่ว่าอย่างเลี้ยงหนูนะครับงานอย่างอื่นก็เช่นกันครับ ไม่ว่าทำนาทำไร่ทำสวนนะครับ ก็คือมันจะเป็นสูตร นะครับของแต่ละคนนะครับอย่างเช่น ข้าวเนี่ย จะใส่ปุ๋ยช่วงไหนนะครับให้น้ำช่วงไหนนะครับหนูก็เช่นกันนะครับเราจะเลี้ยงอาหารช่วงไหน นะครับ เรา จะ ดูสังเกตมันท้องช่วงไหนหรือ จัดทำความสะอาดบ่อตอนไหนนะครับมันเหมือนกันหมดนะครับอยู่ที่เรานะครับปรับใช้นะครับในฟาร์มเนาะ ก็วันนี้มาพูดคุยกันนะครับแล้วก็ผมมีสินค้ามาแนะนำนะครับก็ จะเป็นนะครับ ครีมคีบหางหนูนานะครับเนี่ยแบบนี้เลยครับแต่ก่อนผมทำเป็นครีมตรงนี้จะเป็นตัวเล็กกว่านี้นะครับแล้วผมเล็งปัญหาว่า ไอ้ตรงนี้มันชอบหักนะครับแล้วก็ตรงนี้ชอบหัก นะครับ ผมก็เลยต้องนะครับหาครีมตัวใหญ่มานะครับเพื่อให้มาตรฐานนะครับลูกค้าท่านที่สั่งไปก็ได้ไม่ผิดหวังนะครับแล้วก็ได้ใช้ยาวนานเลยนะครับมันก็อาจจะมีบ้างนะครับชำรุดทำอะไรนะครับใช้ไปนานๆนะครับทำไมผมถึงทำตัวนี้นะครับเพราะว่าบางทีคีบไปเนี่ยมันบิดได้ครับตรงนี้ผมก็เลยทำที่กัน นะครับทำที่กันเพื่อไม่ให้บิด นะครับเพื่อไม่ให้บิดนะ เพื่อว่ามันใช้ได้ดีขึ้นเวลาคีบมันก็ได้ไม่บิดนะครับผมแต่ก่อนผมทำไอ้ตัวนี้ไม่มีนะครับมันก็บิดบางทีเราทดสอบเองด้วยนะครับทดสอบเองด้วยแล้วก็ ทำเองด้วย ข้างปลายผมก็พันปลายนะครับ ขนาดความยาวก็อยู่ที่50 เซนนะครับ เหมาะมือ ไม่หนักจนเกินไปนะครับแล้วก็ เวลาคีบหนูนะครับ มันก็อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะลองคีบให้ดูนะครับในบ่อนี้เนาะ เนี่ยครับแบบนี้ฮะ เนี่ยฮะ ก็อยู่ที่เราหนีบอยู่ที่เราหนีบนะครับ เนี่ยแบบเนี้ย ตัวนี้ไซโลนะครับหนูไซโล นะครับเนี่ย ก็คีบขึ้นมาอย่างนี้นะครับ นี่ คีบขึ้นมาอย่างนี้ นะครับก็ใส่ แต่ใช้ที่จริงแล้วนะครับมันต้องมีถุงมือข้างซ้ายด้วยครับแต่คีบขึ้นมาเนี่ย ผมแนะนำให้ ข้างซ้ายหรือข้างขวาท่านที่ท่านถนัดทางไหนก็ได้นะครับ อีกมือหนึ่งคีบ นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่คีบขึ้นแบบอย่างนี้นะครับมันจะทำให้หนูเจ็บมากเกินไปนะครับเนาะ นี่คีบขึ้นมาอย่างนี้นะครับนี่เห็นหางไหมฮะแล้วก็จับหางเนาะ แต่ข้างนี้ควรต้องสวมถุงมือด้วยนะครับแล้วก็ จับอย่างนี้นะครับเวลาย้ายบ่อหรือจับใส่กรงนะครับจับอย่างนี้นะฮะจับอย่างนี้นะครับสำหรับมือใหม่เนาะ ก็อย่างนี้นะฮะหนูเนี่ยเราจับเนี่ยมันไม่หลุดอยู่ที่เราดีดนะครับแล้วก็หนูมันจะไม่ดุ จนเกินไปนะครับเนาะแต่ทำนี้มันจะสบายใจกว่านะครับเนี่ยเราก็เสร็จแล้วก็เราจะไปใส่กรงหรือ ย้ายบ่อย้ายอะไรนะครับมันก็ง่ายนะครับ เพราะว่า เนี่ยครีมที่ผมเจอปัญหาคือนี่เป็นครีมตัวเก่าชอบหักตรงนี้ นะครับแล้วก็ชอบหักตรงนี้นะครับ ผมก็เลยดัดแปลงนะครับ นี่ฮะมันเป็นครีมที่ตัวที่ใหญ่กว่ากันเลยนะครับ ราคา นะครับ ราคาก็อยู่ที่200 บาทนะครับรวมโอนนะครับ200 บาทรวมโอนนะครับ จะส่งให้เลยนะครับรวมส่งด้วยรวมโอน200 บาทนะครับแต่ถ้า เก็บเงินปลายทางนะครับ220 บาทนะครับครีมตัวนี้ นะครับผมก็ทำมาเรื่อยๆนะครับถ้าท่านใดสนใจก็สามารถ ติดต่อเบอร์โทรผมได้เลยนะครับด้านบนนะครับหรือว่า ทักผมก็ได้นะครับ Facebook นะครับหมูโซดานะครับหรือทางเพจก็ได้นะครับ ทางเพจชื่อหนูนาปัญญาฟาร์มจำหน่ายพ่อแม่พันธุ์หนูนานะครับ ก็ทักได้ครับแล้วก็ถุงมือ นะครับถุงมือนี่ฮะเพื่อป้องกันนะครับเพื่อป้องกันการกัด ตั้งแต่ผมใช้ถุงมือมาเนี่ย ผมไม่เคยโดนกัดครับแต่มันไม่เข้าเนาะ ไม่เข้านะครับ แต่เจ็บ <laughs> แต่เจ็บนะครับ ก็ อันนี้นะครับ รวมโอน200 บาทนะครับ รวมโอน200 บาท1คู่นะครับ1คู่ได้ข้างซ้ายข้างขวาไปนะครับรวมโอน200 บาทแต่ถ้าเก็บเงินปลายทาง220 บาทนะครับก็ทักมาได้นะครับเพื่อป้องกันถ้าท่านใดไม่มีก็สนใจทักมาพูดคุยกันได้นะครับก็วันนี้ผมก็มาให้ความรู้เกี่ยวกับ เจอคำถามที่ส่วนมากก็คือเลี้ยงหนูแล้วจะไปขายที่ไหนนะครับขายยังไงนะครับมันจะได้ยังไงนะครับหนึ่งต้องเลี้ยงให้เป็นก่อนเนาะเลี้ยงให้เป็นก่อนนะครับวันนี้ผมก็มาให้ความรู้จากวันหยุดนะครับอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเผื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เผื่อมีกำลังใจนะครับทำคลิปนะครับหาความรู้ดีๆนะครับหาความรู้เรื่องเกี่ยวกับการเลี้ยงหนูนานะครับมาฝากพี่น้องทุกท่านนะครับแล้วก็ ในการเลี้ยงหนูนาเลี้ยงแบบไหนยังไงอะไรยังไงนะครับ ก็สามารถโทรมาพูดคุยได้ครับ ยินดีรับตลอดรับสายทุกท่านนะครับ อยู่ที่ว่าถ้าผมว่างผมรับคุยนะครับ ก็โทรมาปรึกษาได้นะครับเนาะก็วันนี้หนูนาปัญญาฟาร์มนะครับอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์ นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ